พอมาแถวที่ห้านะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอแถวที่ห้านะ แถวที่ห้าเอ่อเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าตรงนี้มันเป็นเอ่อต่อกันเลยไม่มีโซ่นะคะ พอแถวที่ห้าเนี่ยเราถักเราให้เป็นตรงนี้โซ่สามแล้วก็โซ่สามแล้วก็โซ่สามนะคะ แล้วอย่างอื่นก็ถักเหมือนเดิม เหมือนเดิมไปเลยนะคะ อันนี้ก็สาม นะ ถึงจุดนี้นะคะสามโครเชต์หนึ่งแล้วก็สามและนี้ก็ห้าสามห้าแบบนี้ไปนะคะ พอมุม เดี๋ยวเรามาดูมุมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นมุมเต็มนะ มุมเต็มชัดเจนหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่ห้าจะเป็นตัว V นะ ตัว V ก็ตัว V ก็โซ่สาม เอ่อแล้ว V ระหว่าง V เนี่ยก็เป็นโซ่สามแล้วก็โซ่สามอย่างนี้นะคะ พอแถวที่หกแถวที่หกเนี่ยตรงบน V เนี่ยเรากลายเป็นลายอีกหนึ่งลายเห็นไหมคะ เป็นลายอีกหนึ่งลายนะ แถวที่หกนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะตรงมุมจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแถวที่หกนะคะตอนนี้พอแถวที่เจ็ดทำไมเราถึงเป็นแบบนี้